อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ใครๆก็พูดอาหรับได้ คลิปนี้ขอนำเสนอประโยคที่ใช้ในการทักทายยามเช้า เชิญชมเหตุการณ์จำลองการสนทนาระหว่างอิมติยาสกับตอบีอัสกันได้เลยครับ
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
صباح الخير.
صباح النور.
ครับก็ซอบาฮุนไครและซอบาฮุนนูรนั้นนะครับ ต่างก็มีความหมายที่เหมือนกันนั่นก็คือ สวัสดีตอนเช้า แต่ซอบาฮุนไครนะครับใช้สำหรับผู้ที่ทักทายก่อน ส่วนซอบาฮุนนูรนั้นนะครับใช้สำหรับผู้ที่ตอบการทักทายกลับนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์